คะยิม และน้ำเงิน กนกเพชรเพชรสิงห์ทอง โอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านจำรัดหงทองครับ ครับนี่เป็นศรีสะเกษกับสุรินทร์นะครับอีกคู่หนึ่ง นะครับทางด้านมุมแดงนี่คือศศิการนาคะยิมครับ ลูกหลานห้วยทับทันลูกหลานจากตำบลเมืองหลวงเราครับ ส่วนทางด้านน้ำเงินนี่กนกเพชรเพชรสิงห์ทอง นี่เดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์ครับ ตำบลเปิด อำเภอ รัตนบุรีสุรินทร์ครับ ฝั่งทางด้านน้ำเงิน คู่ต่อจากนี้ก็จะเป็นมวยหญิงอีกคู่หนึ่งนะครับ เป็นหน้าที่ของยานิสาสองงามวิไลกับ เพชรฟ้าใสเสียเดชขู่ขันครับ เป็นคู่ต่อจากนี้นะครับ แล้วก็เป็นคู่เพชรน้องแก่นอีกนะครับกับเพชรศรีนินนะครับต่อเนื่องเลยนะครับมวยหญิงครับ แล้วก็ไปที่คู่ของยอดวิษณุกับลำปางชัย ยกที่หนึ่งครับ นี่ทางด้านมุมแดงนี่ เป็นรุ่นพี่นะครับ ศศิการนาคะยิม ทีมงานของอาจารย์สุตตานาคะทีมงานตำบลเมืองหลวง นี่จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษเรียบร้อยครับ ปริญญาตรีแล้วครับ ทางด้านศศิการส่วนน้ำเงินนี่เป็นรุ่นน้องครับจากตำบลเบิด อำเภอรัตนบุรีสุรินทร์ครับ เขาคือ กนกเพชรเพชรสิงห์ทอง มาดูครับ ทางว่ารุ่นน้องนี่เดินเข้าหาครับ กนกเพชร ศศิการแน่เตะล่างไปทีหนึ่งครับ ศศิการนาคะยิมกนกเพชรเดินหน้าเดินเร็วครับพยายามจะออกขวาเจอบวกซ้ายมากระชากจังหวะนี้มา นี่ รัดแน่นกอดแน่นครับอาวุธออกได้ไม่ถนัดกรรมการชี้ขาดบนเวทีสมเมธชัยสุวรรณแจ้งมาว่าไม่ แต่ว่าเดินหน้าเข้าหาครับ กนกเพชรศศิการ ทีบขวายัน ศศิการในรุ่นพี่แต่ว่ารุ่นน้องนี่พยายามเดินหน้าคล้องครับ ทำชิงออกอาวุธโดนบังครับจังหวะนี้ศศิการขึ้นซ้ายแล้วก็บังเก็บอาวุธมา สุรินทร์กับศรีสะเกษ แดงนี่จากตำบลเมืองหลวงอำเภอห้วยทับทัน จบยกที่หนึ่งครับ นะครับจากยานิสัยกับเพชรฟ้าใสก็จะไปที่เพชรน้อง ที่สองครับแดงศศิการ น้ำเงินกระดกเพชร ยกที่สองครับ นี่ประเภทมวยหญิงครับ นี่ทีมงานจากรัตนบุรีทีมงาน เพชรสิงห์ทองสั่งเดินครับ มาดูว่าศศิการครับจากมุมแดงนี่จากห้วยทับทันเมืองหลวง ขวาพับนอกมาขวาคืนเหมือนกัน อ้าว ทีบ พับนอกไปทีนึงยันมาทีนึง แต่ว่าคลองในครับตีขวามา ขวามาพลิกมาศศิการเสียบขวาขวาคืนเหมือนกัน นี่มาดูครับมาดูเริ่มมี เถียงเริ่มมีสู้เริ่มมีตุ้มวงในครับแม่ขวาคนละที คลองในครับกระดกเพชร จังหวะตีซ้ายคนละเม็ดครับ ยกที่สองโอ้จังหวะดักแทงครับอุ้ยแข้งขวาเวียงมา หมุนจังหวะนี้เสียบซ้ายมา ซ้ายทีหนึ่ง มาดูครับต้องดูที่หัวจิตหัวใจเป็นองค์ประกอบกับใจพี่ใจน้อง เดินหน้าเดินเร็วทีมงานจากรัตนบุรีสั่งเสียบซ้ายซ้ายทีหนึ่งซ้ายมา ขวาขึ้นซ้ายครั้งหนึ่งครับ ใจพี่ใจน้อง อายุห่างกัน4 ปีครับ5 ปีครับแต่ว่ามาดูหัวจิตหัวใจ ขู่น้องอยู่ไหมน้องกลัวไหมตีขวามาทีหนึ่ง จบยกที่สองครับ
ผ่านไป2 ยกนี่ก็เริ่มเห็นอาวุธจากรุ่นน้อง ในช่วง ได้สูงได้ลอยกว่านะครับ กนกเพชรเนี่ยเมื่อรับการชูมือนะครับที่เวทีมวยแห่งนี้นะครับนี่ ก็ถือว่าแหม่มางานนี้2 คืน
ยกที่สามครับ มาดูศศิการรุ่นพี่ครับ น้ำเงิน เดินหน้าเดินเร็วเข้าหานั่นคือ กนกเพชรครับ กนกเพชรเพชรสิงห์ทองจากตำบลเบิดอำเภอรัตนบุรี นี่ล่างของศศิการครับ ล่างไม่ครั้งหนึ่งครับแม่ต้องคล้องต้องฟ้าเลยครับ กนกเพชร กดมาโอ้แล้วก็เหลี่ยมนี้ครับ พยายามสกัดด้วยจังหวะวงนอกที่มาโอ้แล้วก็พาไปทิ้งครับนี่กนกเพชรเพชรสิงห์ทอง นี่ศศิการเตะขวาพับนอกมาทีหนึ่งขวามา แต่พยายามที่จะจ่อล่างครับศศิการกนกเพชรตีขวากศศิการซ้ายคืน ซ้ายมากนกเพชรนะ ยกสามแล้วลูก จังหวะนี้โอ้ กดมาเลยครับเสียบคืนมาเหมือนกัน ขวาเติม ซ้ายศศิการขวากนกเพชร มาดูว่าใครออกก่อนครับ ขวามา เสียบซ้ายมาตีซ้ายคืนเหมือนกัน ยกที่สามยกที่สาม ครึ่งทางแล้วลูก พับนอกมาหมัดซ้าย 1-2 ครับศศิการ ถีบซ้ายแข้งขวากนกเพชร เสียบซ้ายมานี่ ตั้งมานี่มาดูครับยกที่สาม ตีขวาเหมือนกันศศิการซ้ายศศิการเอ้า นี่ของมันโดนกันได้ครับ มาดูว่า พี่กับน้อง น้องกับพี่แม่ จังหวะนี้ครับ จบยกที่สามครับ เส้นทางมวยมาเจอกันระหว่างพี่กับน้อง ยกสี่ลูกยกสี่แล้ว เริ่มแล้วครับเกมในยกที่สี่ ไอ้ขวากับซ้ายต้องมาดูว่าใครออกก่อนครับ ดูการยืนระยะ ดูการทิ้งออกอาวุธ อ้าวแม่นี่ศศิกานต์เจาะล่างครับ ทางด้านเจ้ากนกเพชรก็พยายามเดินหน้าเดินเร็วนี่จะคว้าในครับ นอกกันใน มาดูครับมาดูในยกที่สี่ มีโอกาสมีอะไรยกเสร็จครับ ต้องมาดูมาลุ้นกันครับ โอ้ยมาดูครับเหลี่ยมนี้จังหวะนี้ เอาเสียไปทีนึงครับแล้วก็กดจังหวะนี้ครับ มาดูมาวัดกันวัดเตรียมวัดเชิงแล้วก็วัดใจพี่ใจน้องด้วย แยกก่อนลูกแยกก่อนศีรษะหลุดออกนอกเชือกแยกมาว่าไม่ว่าไม่ โอ้แม่นี่มวยหญิงวันนี้นี่มาแบบเต็มที่เต็มใจให้บริการครับนี่คู่ที่สองจบยกที่สี่ครับ นี่มวยหญิงวันนี้นะครับมีสี่คู่ให้ท่านได้ชมครับ
จากนั้นจะเป็นหน้าที่ของ เพชรน้องแจ๋นกับเพชรศรีนินนะครับก็เราก็จะไปที่ยอดวิษณุกับ ลำปางชัยเพชร
จับมือแล้วยกสุดท้ายแล้วลูก ศศิกานต์แดงน้ำเงินนี่กนกเพชร มาดูครับต้นยกต้นน้ำ นี่ ประสบการณ์พี่กาน้องแง่ สกัดด้วย ทำแล้วน้องนี่ไม่รอไม่ฟังไม่ รอครับนี่เดินหน้าเดินเร็วครับอายุห่างกัน5 ปีครับ น้องนี่คือน้ำเงิน ก็สู้กันมาแบบเต็มที่เต็มใจให้บริการ นี่คือยกสุดท้ายนะครับยกที่5จบยกสุดท้ายนี่คือเสน่ห์มวยไทยครับ ในเกมนี้สู้กันเพื่อหาผู้ชนะนะครับ ครบถ้วนแล้วสุดยอดครับสุดยอดนะครับ มาชูมือลูกชูมือแล้วก็ไปที่ กนกเพชรครับเพชรสิงห์ทอง ได้รับการชูมือครับ จะขอโทษ